การขับรถเลนสวนนะครับ เวลาที่เราจะแซงนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะอธิบายให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ คือการแซง ในเลนสวนรถสิบล้อนะครับ เวลาเราจะแซงนะครับ เพราะว่าพี่สิบล้อเขาขับช้านะครับ จังหวะที่เราจะแซงได้นะครับ ก็คือมีเลนตรงอย่างเดียวนะครับ ดูเลนทางขวามือนะครับ ถ้าเป็น เลน ที่มี เส้นปะแล้วก็เส้นทึบเนี่ยแสดงว่าแซงได้นะครับ แต่ต้องดูให้จังหวะให้ดีนะครับอย่างจังหวะด้านหน้านะครับ ไม่มีรถมานะผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ จับคันเร่งครับนะครับไกลๆนู้นมีรถสิบล้อมานะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ มองกระจกซ้ายครับเห็นด้านหน้าเต็มคันนะครับเปิดแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ นะครับ อันนี้คือจังหวะการแซงเลนสวนนะครับ ก็ วิธีการแซงเราก็ต้อง มั่นใจนะครับว่ามีรถมาไหมนะครับ จังหวะนี้นะครับเราจะแซงใช่ไหมครับ ด้านหน้ามีรถมานะครับรถคันสีดำๆด้านหน้าไกลๆนะครับ มีรถสีดำวิ่งมานะครับ เราแซงไม่ได้นะครับดังนั้นเราต้องรอจังหวะนะครับ ตามไปก่อนครับ เราก็ตามไปก่อนนะครับ ดูดีๆครับ ไม่ต้องรีบครับขับตามไปเรื่อยๆครับความเร็วตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ราวๆ60นะ60 70 60 70นะครับ ด้านหน้าเขาแซงไปแล้วนะครับด้านหน้านะครับพี่สิบล้อเขาหลบทางให้เรานะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เข้าซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับมองกระจกข้างครับ เห็นรถเต็มคันนะครับเราก็เข้ามาครับ อันนี้คือการแซงเลนสวนนะครับ ต้องดูดีๆครับว่า เราแซงได้ไหมนะครับ เราต้องดูดีๆครับ ส่วนใหญ่ที่จะแซงได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลนตรงนะครับ จังหวะการแซงแล้วก็ถ้าเราเห็นรถนะครับ ด้านหน้าเลน รถด้านหน้าเลนสวนที่วิ่งมานะครับ ถ้าเป็นคันเล็กๆนะครับไกลๆอันนี้เราแซงได้ แต่ถ้าใกล้ๆนะครับใกล้ๆประมาณ10ช่วงคัน20ช่วงคันเนี้ย เรายังแซงไม่ได้นะครับ เราต้องระวังให้ดีๆครับนะครับ ทิ้งจังหวะให้ดีๆครับ จังหวะการแซงนะครับ ช่วงโค้งนะครับ เราก็ดูว่า ด้านหน้ามีกี่คันนะครับ ดูด้านหน้ามีกี่คัน เราก็จำไว้นะครับ เราก็ดูจังหวะนะครับ หาจังหวะนะ ด้านหน้าเขาเลี้ยวขวานะครับ เราก็ชะลอนะครับแตะเบรกนะครับ นะครับ เขาเลี้ยวขวานะครับ เราพ้นแล้วเราก็ไปต่อครับ นะครับ จังหวะนี้นะครับ เราจะแซงขวานะครับ ไม่มีรถมาแล้วนะครับ เรา เปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ครับพอเราวิ่งไป แซงมานะครับ มองกระจกด้านข้างครับนะครับเห็นหน้ารถเต็มคันครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเข้ามาครับ นะครับ เวลาเพื่อนๆแซงนะครับเพื่อนๆมือใหม่นะครับเวลาแซงอย่าแซงทีเดียว 7-8 คันรวดนะครับ เราต้องแซง คันหรือ2คันประมาณนี้นะห้ามเกินนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราแซง7คันรวดบางทีเราไม่ทราบว่าด้านหน้าเขามีรถมาไหมนะครับเราไม่รู้นะครับ เราบางทีเรายังกะจังหวะไม่ถูกนะครับก็อาจจะ เกิดการชนเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ การจะแซงนะครับสำหรับมือใหม่เราต้องแซงไปทีละคัน2คันนะครับแซงได้คันหนึ่ง2คันแล้วก็เลี้ยวเข้าซ้ายนะครับอย่างจังหวะด้านหน้านะครับเราจะแซงรถ2คันนะครับเราก็ ด้านหน้าแซงไม่ได้นะครับมีรถมานะครับเราก็รอไว้ก่อนครับรอไว้นะครับเลี้ยงคันเร่งไว้ครับเติมคันเร่งไว้นะครับเลี้ยงคันเร่งไว้ครับนะครับเราก็เลี้ยงคันเร่งไว้นะครับเราดูไกลๆนะครับมองไกลๆนะครับว่ามีรถมาไหมนะครับ หลังคันรถเก๋งคันสีบรอนซ์เงินนะครับเราจะออกขวานะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้รอครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ พอเปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บเราเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งรอครับเติมคันเร่งรอนะครับนะครับ เราจะแซง2คันนะครับพอคันที่2ปุ๊บนะครับเรามองกระจกมองข้างนะครับ เห็นหน้ารถเต็มคันนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับพอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราก็กลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ แบบนี้เลยครับนะครับพอตอนนี้เราขึ้นเนินนะเรามองไม่เห็นรถที่วิ่งสวนเราอย่าแซงนะครับเราอย่าแซงนะครับเราชะลอไว้ก่อนครับนะครับหาจังหวะแซงนะครับ เราไม่พรวดพลาดออกไปนะครับเพราะว่านี่ครับสมมติว่าเราพรวดพลาดไปปุ๊บนี่ครับบวกกับ10ล้อเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าด้านหน้าเป็นเนินนะครับเรามองไม่เห็นรถว่ามีรถวิ่งสวนมาไหมนะครับถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่ต้องออกครับ รอจนแน่ใจนะครับ 100% เลยนะครับรอจนแน่ใจว่า 100% นะครับว่าไม่มีรถมานะครับถึงออกนะครับถ้าตอนนี้เราก็ขับตามไปก่อนครับนะครับด้านหน้าเขาแซงนะครับรถคันด้านหน้าเขาแซงนะครับ เราก็ตามไปครับ เราก็ตามไปนะครับผมจะพี่ตั้มจังหวะนี้แซงได้ไหมนะครับ ด้านหน้ามองไกลๆแล้วไม่มีรถนะครับแต่ด้านหน้าเป็นโค้งนะครับเราอย่าเพิ่งตามไปครับรอก่อนครับรอให้พ้นโค้งนิดนึงนะครับรอดูจังหวะก่อนครับใจเย็นครับนะครับด้านหน้าเป็นโค้งขวานะครับนะครับรอก่อนครับนะครับรอก่อนนะครับ เป็นโค้งตัว S ด้วยนะครับโค้งขวาแล้วก็โค้งซ้ายนะครับนะครับนะครับ แล้วก็รอก่อนครับนะครับตามไปก่อนครับเราตามไปก่อนครับเราไม่แซงช่วงโค้งนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ารถที่วิ่งมามีรถอะไรบ้างนะครับ นะครับ เรารอจังหวะทางตรงอย่างเดียวนะครับ ทางตรงก็คือทางที่เรา วิ่งไปเส้นตรงนะครับอาจจะมีคดเคี้ยวบ้างเล็กน้อยนะครับให้เรามองเห็นด้านหน้านะครับแต่ถ้าเป็นโค้งเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราใช้โค้งเป็นประโยชน์นะครับเรามองแล้วนะครับว่าไม่มีรถมานะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเติมคันเร่งไปครับ ด้านหน้ามีรถออกมาจากซอยนะครับ เราเติมคันเร่งไปครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้เขารู้ครับนะครับ มองกระจกมองด้านหน้านะครับมองกระจกข้างนะครับ เห็นรถเต็มคันเราก็เข้ามาครับ นะครับ พอเข้ามาเราก็ขับของเราไปต่อนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ มีรถใหญ่วิ่งสวนเลนมานะครับ เราก็ชะลอนะแตะเบรกเบาๆครับ แตะเบรกแล้วก็ปล่อยนะเพราะรถลงเนินครับถ้าเราแตะเบรกค้าง เบรกอาจจะไหม้ได้นะครับเพราะแตะแล้วก็ปล่อยแตะลึกๆนะครับลึกๆหน่อยนึงแล้วก็ปล่อยนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะแซงอีกจังหวะหนึ่งนะครับ เราตามไปก่อนครับ ตอนนี้เราขึ้นเนินนะครับ เรามองไม่เห็นด้านหน้านะครับ เรามองไม่เห็นด้านหน้า เราก็ต้องตามไปก่อนครับนะครับ เอาให้จังหวะชัวร์ๆนะครับนะครับ ดูดีๆครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามีรถสวนมานะครับ เราก็อย่าเพิ่งออกไปครับนะครับ เราก็เก็บข้อมูลก่อนนะครับ คือเก็บข้อมูลยังไงพี่ตั้มนะครับ เราก็ดูว่าด้านหน้ามีรถมากี่คันนะครับ หลังคันไหนเราจะออกได้บ้างนะครับอย่างด้านหน้านะครับ มี10ล้อนะครับ หลัง10ล้อ เราจะออกขวานะครับนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ รอจังหวะดีๆนะครับ เราก็เลี้ยงคันเร่งไปก่อนครับ วิ่งตามไปก่อน ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ราวๆ60 กิโลเมตรนะครับราวๆ60 กิโลเมตรนะครับทีนี้นะครับ พอเลย10ล้อปุ๊บด้านหน้านะครับมีรถกระบะมานะครับ เขาวิ่งมาเร็วเราก็อย่าเพิ่งออกครับ ไม่เป็นไรครับ รอจังหวะใหม่ครับนะครับ เรา ออกช้าไปนิดนึงนะครับ เราออกไม่ได้เราก็ไม่ต้องออกนะครับ เราก็ขับตามไปก่อนครับนะครับ ตามไปเรื่อยๆครับนะครับ ไม่ต้องรีบครับ เรามือใหม่นะครับ เราเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับทีนี้นะครับ หลังรถเก๋งสีขาวด้านขวามือวิ่งมาปุ๊บนะครับ เราจะออกไหม ยังไม่ออกนะครับ ด้านหลังมีรถตามมานะครับเรารอจังหวะ รถกระบะคันนี้นะครับ ไม่มีรถมานะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เติมคันเร่งไปครับนะครับ เติมคันเร่งไปครับนะครับ เติมคันเร่งไปแล้วนะครับด้านหน้าไกลๆมีรถกระบะวิ่งมานะครับเรามองกระจกด้านข้างครับ เห็นหน้ารถเต็มคันครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ครับ แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในเลนครับนะครับ นี่แหละครับ เราก็ขับไปก่อนครับ ขับตามทางไปนะครับ ด้านหน้าไม่มีรถแล้วนะทีนี้โล่งแล้วนะครับ เราก็ขับของเราไปเลยครับ ตรงนี้นะครับ ลงเนินเราก็ปล่อยไหลครับนะครับ ลงเนินปล่อยไหล ยกคันเร่งเบาๆนะครับยกคันเร่งออกมาให้เหลือเหยียดลงไปประมาณสัก 20% นะครับ พอกลับมาที่ราบแล้วก็เติมคันเร่งไปหน่อยหนึ่งครับ นะครับ เราก็วิ่งไปของเราเรื่อยๆครับนะครับ ความเร็วลงเนินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ราวๆ80 กิโลเมตรนะครับ70ไปปลาย80 กิโลเมตรนะครับ ปล่อยไหลไปเรื่อยๆครับนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆแบบโอ้โหพี่ตั้มขับเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วคันหลังก็จี้เอาจี้เอาจะทำยังไงดีครับคันหลังก็จี้เอาจี้เอาโอ้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยกดดันนะครับ เซ็งนะครับ ไม่ ขับเร็วก็ไม่กล้าขับลงเนินด้วยนะครับ จะทำยังไงดีนะครับ อย่างนี้ครับเพื่อนๆครับนะครับ ถ้ามีรถมาจี้ข้างหลังนะครับ เราก็นะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วเราก็คล่อมเลนอย่างนี้ครับ คล่อมเลนตรงนี้นะครับคล่อมเลนไปปุ๊บนะครับ ให้เขาแซงนะครับ ให้เขาแซงไปทางขวานะครับ เมื่อเขาแซงไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ กลับเข้ามาอยู่ในเลนครับ อย่างนี้ครับ ก็คือ เราก็ให้เขาไปก่อนนะครับ ถ้าเขารีบนะครับ เขาเซียน เขาเป็นเจ้าที่นะครับ เขารู้จักทุกโค้งนะครับ เขาคุมรถอยู่นะครับ ก็ให้เขาไปก่อนครับนะครับ เราไม่รู้จักนะครับ เราไม่รู้เราเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเรามาเที่ยวอย่างนี้นะครับเรามากับครอบครัวนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาไปก่อนครับนะครับ เราก็วิ่งตรงไหลทางตรงไหลทางนะครับ ครึ่งคันนะครับ แล้วก็ให้เขาแซงขึ้นไปครับ ทีนี้พอเขาแซงขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็กลับเข้ามาอยู่ในเลนเหมือนเดิมครับอย่างนี้ก็เป็นการ ดีทั้งสองฝ่ายนะครับ เราก็ไม่ต้องกดดันแล้วนะครับเขารีบไปก็ให้เขาไปก่อนครับเขาก็จะได้ไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนไว้เป็นแนวทางนะครับ เวลาขับรถออกเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นภูเขานะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับ ตอนนี้เราขับลงเนินนะครับ ด้านหน้ามี10ล้อนะครับ เราชะลอก่อนนะครับชะลอนะครับ ดูดีๆนะครับว่า ด้าน เลนสวนมีรถมาไหมนะครับ เหมือนด้านหน้าจะเป็นทางโค้งนะครับ เราชะลอก่อนครับอย่าเพิ่งแซงครับนะครับ ด้านหน้าเป็นทางโค้งซ้ายนะครับ ทำไมพี่ตั้มรู้ว่า พี่ตั้มมองตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ ว่า ด้านหน้าเป็นยังไงนะครับ เราต้องอ่านเกมก่อนนะครับ ดูว่าด้านหน้าเป็นอะไรยังไงนะครับขับถนนเราอย่าวิ่ง เราอย่ามองแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ต้องมองไกลๆด้านหน้า นะครับ มองไปอีก เลยไปอีกนะครับ อย่ามองแค่ใกล้ๆนะครับทีนี้นะครับ เวลาเรา จะแซงรถ10ล้อนะครับ เราก็ต้องดูจังหวะดีๆครับนะครับ ตรงนี้เป็นโค้งขวาครับ เราดูจังหวะเลยครับ ด้านหน้า10ล้อไม่มีรถแล้วนะครับ เดินหน้าไปนู้นไม่มีรถนะครับ เรารอจังหวะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ นะครับ เติมคันเร่งไปครับ มองกระจกมองข้างครับนะครับ เห็นด้านหน้าเต็มคันครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าซ้ายครับ นะครับ เอาละครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราแซงมาได้แล้วนะครับ เราก็ขับตรงไปเลยนะครับ นะครับ ง่ายๆครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ มีรถขนฟางนะครับ แล้วก็เป็นทางลงเนินนะครับ เราจะแซงรถขนฟางด้านหน้านะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นทางโค้งขวานะครับ เรายังไม่แซงตอนนี้นะครับ รอจังหวะครับนะครับ รอจังหวะชัวร์ๆ 100% นะครับเราวิ่งตามไปก่อนครับนะครับ วิ่งตามไปก่อนนะครับ ดูจากด้านหน้าแล้วนะครับ เป็นรถกระบะนะ รถกระบะพ่วงท้ายนะครับ แล้วก็ขนฟางนะครับเราขับตามไปก่อนครับ ความเร็วที่ผมใช้ตอนนี้ก็อยู่ราวๆ50 กิโลเมตรนะครับ50 60นะครับ50ไปปลาย60นะด้านหน้านะครับ เป็นทางตรงนะ แต่ว่าพอเลยตรงไปหน่อยนึงเป็นทางโค้งนะครับ เราจะเพิ่งไปครับนะครับ ถ้าแซงพ้นแต่ว่ามันก็ต้องเข้าโค้งนะครับ เรามือใหม่เราจะเพิ่งนะครับ รอก่อนครับนะครับ เรารอก่อน นะครับ ด้านหน้าคันหน้าเขาเข้าซ้ายนะครับ เราเบรกนะครับ พอเราพ้นปุ๊บเราก็เติมคันเร่งไปครับนะครับ ตามไปครับนะครับ ไม่ต้องรีบครับ วิ่งตามทางไปก่อนครับนะครับ ทางโค้งนะครับ เราโค้งซ้ายนะครับ แล้วก็ชิดเส้นซ้ายไว้นะครับ สีขาวนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับ พอหลุดโค้งมาเราคืนพวงมาลัยปุ๊บเราก็กลับมาอยู่กลางเลนพอดีนะครับ เหมาะเจาะเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะหาจังหวะแซงรถขนฟางด้านหน้านะครับ ตอนนี้รถขึ้นเนินนะครับ รถขึ้นเนินไม่เหมาะแก่การแซงเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นด้านหน้านะครับ เราไม่รู้ว่ารถที่ขึ้นเนินฝั่งนู้นมานะครับ เป็นรถมีรถมาไหม นะครับ เราไม่รู้นะครับ เราต้องอาศัยตอนช่วงลงเนินนะครับ ด้านหน้าเป็นโค้งขวาครับ เห็นชัดเจนว่าไม่มีรถมานะครับแต่ต้องชัวร์ๆก่อนครับ ไม่มีรถมาจริงๆด้วยครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เติมคันเร่งไปครับนะครับ เติมคันเร่งไปครับ พอจะเลยนะครับ มองกระจกด้านข้างนะครับ เห็นหน้ารถเต็มคันปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ กลับเข้ามาอยู่ในเลนครับ นะครับ ปั๊บนะครับโอเคครับ ทีนี้เราก็ขับของเราไปได้เลยนะครับง่ายๆนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับขับรถต่างจังหวัดนะครับ ที่เป็น2เลนนะครับ ก็คือเลนสวนนะครับ เราก็ต้องระวังนะครับ เราจะแซงผีผามเป็นเด็ดขาดนะครับ ทางโค้งด้านหน้านะครับ จิกซ้ายครับนะครับ เราเลาะเส้นซ้ายไว้ครับ สีขาวนะครับเลาะไว้ติดไปนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ ทางฝั่งซ้ายมีสัญญาณไฟจราจรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นโค้งซ้ายนะครับเรา เลาะนะครับเท้าแตะเบรกหน่อยนึงครับ นะครับ แล้วก็พอรถ เริ่มชะลอเราก็เติมคันเร่งนิดนึงครับ นะครับ เติมคันเร่งไปครับ ครับเมื่อกี้มีป้ายด้านหน้าบอกว่ามีไฟจราจรนะครับด้านหน้านะครับ
In 400 meters, turn right.
ด้านหน้านะครับ เราต้องเลี้ยวขวาแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นไฟเบรกนะ ด้านหน้าเป็นไฟแดงนะครับเราก็ระวังนะครับ เตรียมตัวเบรกนะครับชะลอรถนะครับ ปล่อยไหลนะครับนะครับผม ด้านหน้านะครับ มีรถขนฟางอีกทีนึงนะครับ ทีนี้เราจะแซง อีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านขวานะครับ เราดูด้านขวานะครับ เรามองกระจกนะครับ มองลอดไปครับ ทางขวามีรถมานะครับ หลังเราก็อ่านเกมนะครับ หลังรถ มอเตอร์ไซค์รถพ่วงไม่มีรถนะ เราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บเติมคันเร่งครับ นะครับ เติมคันเร่งไปครับนะครับ มองกระจกด้านข้างครับ เห็นหน้ารถเต็มคันปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับกลับเข้ามาอยู่ในเลนครับ นะครับกลับเข้ามาอยู่ในเลน นะครับ นี่ครับนี่คือการแซงนะครับ แซงบนเลนสวนนะครับเวลาวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับขึ้นเขาลงเขานะครับทางเนินนะครับวิธีการแซงนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้ออกต่างจังหวัดไม่เคยขับรถขึ้นเนินขึ้นภูเขานะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับด้านหน้านะครับมีป้ายแจ้งเตือนว่าเป็นทางสามแยกนะครับ ซ้ายมือนะครับ แต่ด้านหน้าเลยไปนี้เป็นโค้งนะครับดังนั้นเราต้องระวังนะครับ เพื่อนๆนะครับ การอ่านสัญญาณป้ายข้างทางนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับให้เพื่อนๆระวังไว้นะครับเวลาเราขับรถนะครับก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ ในสถานที่ที่เราไม่เคยมานะครับเราก็ต้องดูดีๆครับนะครับดูป้ายจราจรดูป้ายเตือนต่างๆให้ดีครับ เราอย่ามัวแต่มองด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเราต้องดูป้ายข้างทางที่เขาแจ้งด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้ดูป้ายนะครับเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆขับรถไปโดยที่ไม่รู้อะไรนะครับก็อาจจะทำให้เกิด ความเสี่ยงนะครับในการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ